แล้วข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้19สิงหาคม2 5 6 5มาแล้วนะคะสำหรับการเปิดลงมาแล้วนะคะสําหรับการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส5วันนี้วันแรกรัฐบาลเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส5รับคนละ800บาท26.5ล้านสิทธิ์ ประชาชนผู้ที่เคยใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งเฟส4สามารถยืนยันสิทธิเพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส5ผ่านแอปพลิเคชันเปาตังประชาชนที่ไม่เคยใช้สิทธิคนละครึ่งเฟส4สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมคนละครึ่งเฟส5ผ่านแอปพลิเคชันเปาตังหรือผ่านเว็บไซต์ www คนละครึ่ง .com สามารถใช้ใจ่ายได้ตั้งแต่วันที่1กันยายนถึง31ตุลาคม2565 และต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่14กันยายน2565หากพ้นกำหนดจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะคุณสมบัตริประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการกลอคร่งเฟส5นะคะ 1. ประชาชนที่มีสัญชาติไทย 2. มีอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียน 3. มีบัตรประจำตัวประชาชน 4. ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลัง วันที่15สิงหาคม2565และไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะท,ที่3 5. ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐและหไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐหรือฝ่าฝืนมาตรการใ,ใดๆของรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มาแล้วนะคะสำหรับคนละครึ่งเฟด5เริ่ม6โมงเช้าเปิดลงทะเบียนและยืนยันสิทธิ์คนละครื่งเฟด5รับเงินคนละ800บาทกับ26.5ล้านสิทธิ์นะคะ